พวกเรามีการล่ารายชื่อเพื่อขอคัดค้านการเก็บค่าเทอมแบบเหมาจ่าย ประจำภาคฤดูร้อนนั่นคือค่าเทอมซัมเมอร์นะครับ สำหรับนักศึกษารหัส ห้าเจ็ด เป็นต้นไป พวกเราในฐานะนักศึกษา ซึ่งกับผมมาในมาในนามชมรมสันติศึกษาขอเป็นกระบอกเสียงหรือเป็นพื้นที่ขอเปิดพื้นที่ ในการแสดงสิทธิเสียงของนักศึกษา สวัสดีครับกับผมนายอิบราฮิมบาเฮคณะคณะทรัพยากรธรรมชาติปีสองนะครับ เป็นตัวแทนของ ชมรมสันติศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ กิจกรรมวันนี้เราจัดขึ้น ที่ใต้ตึกกิจ ที่ใต้ตึกกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กิจกรรม ชนิดนี้เป็นกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมที่เพื่อเพื่อเปิดพื้นที่คัดค้าน แสดงสิทธิเสียงของนักศึกษาเพื่อคัดค้านการจ่าย ค่าเทอมแบบเหมาจ่าย